ครับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดั้มซิ่งนะครับครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจากร้านเนาะที่ ซับตะวันนะฮะ
ฮะ
ไปซื้อ ไม่เราออกมาจากร้านซับตะวัน
ชอบตะวันเหรอ
ใช่ใช่
ใช่เมื่อกี้ตรงนู้นไง
อืม
<laughs> แล้วก็เรามาอีกร้านหนึ่งนะครับซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะรู้สึกว่าจะชื่อร้านอะไรนะ
ลุย
ลุย
ลุยนะฮะ
ลุยที่รักเว้ย
เอ้ยลุยที่รักโอ้โหลุยที่รักก็เผลอออกมาด้วยนะ
ยังไม่
ซึ่งก็
คุยดีไม่กล้ากลัว
เรามีภารกิจนะครับต้องมาซื้อของที่นี่เนาะ พี่เอกต้องการในส่วนของแผ่น เขาเรียกอะไรอ่ะแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะฮะ เพื่อที่จะนำไป ทำ อุปกรณ์เนาะที่จะต้องใช้ในร้านนะฮะ น่าจะทำที่วางของวางอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าอยากเอาแบบหนา อันนี้น่าจะพอนะเนี่ย นี่ หนาประมาณ8 มิล8 มิลน่าจะพออยู่
ก็จะเป็นแผ่น
อันนี้จะเป็นตัวบางเนาะที่เราใช้กันทั่วไปไปกั้นฝาผนัง
นี่แผ่นสมาร์ท
แต่พี่เอกบอกว่าอยากได้เป็นตัวหนาหน่อย
บอร์ด
อันนี้ก็บางสุดแล้วก็อันนี้ถัดรองขึ้นมา
เป็นแบบ
จะอยู่ที่ประมาณ5 มิล 5-6 มิลนะตัวนี้ นี่ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าประมาณ6 มิล ส่วนตัวนี้เนี่ยน่าจะ8 มิลนะ ก็อำนาขึ้นมาหน่อยหนึ่ง มาลุ้นว่าพี่เอกจะเอาตัวไหนระหว่างตัวหนาสุดกับตัว
โอเคไปทำอะไรเนี่ย
กลางเห็นว่าจะไปทำชั้นวางของ
อ๋อ
ไปตัดทำชั้นวางของว่าจะผ่าเนาะ
ทำชั้นวางของ
ผ่าแล้วก็
เออก็ดีนะ
เบียดเข้าด้านข้างนะฮะทำขาขึ้นมารับไว้วางของ
อืม
แต่ว่าจะทำฮะ
เองไม่ต้องซื้อ
ว่ามันสวยด้วย แล้วก็งบมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าใช้ตัวนี้ แผ่นสมาร์ทบอร์ด แต่ตัวบางนี่น่าจะใช้ไม่ได้กลัวมันจะแตก อาจจะใช้เป็นตัวหนายังไงก็เดี๋ยวรอพี่อีกไปเปิดบินด้านหน้าก่อน
ใช่ไหม
พนักงาน
เป็นนุ่นบอกหนาสุดบอกพี่อีก
มาแล้วคนขายนะครับผม
ตัวนี้จะอยู่8 มิลใช่ไหม โอ้ผมทายถูกเลย8 มิลเมื่อกี้
อู้ขึ้นหนาเนี่ย
นู่นบางกว่านี้มีอยู่ด้านนู้น
ไหน
นู่นไง
6 มิล
6 มิลอยู่ด้านนู้น
กำลังดี6 มิลแผ่นเท่าไหร่
มาลุ้น
จ้าจ้า
เอาน้องเอิร์ธไปเบิ่งราคาก่อน
โอ้โห
ไม่พูดเล่น
เออไปดูราคาหน่อย
ไม่เลยแล้ว
เอาเป็นอันนี้หรือว่าเป็นไม้
ปักประมาณไหน
เป็นไม้อัดไหม เมื่อกี้พี่ไปดูแล้วไม้อัดอ่ะ
อือฮึ
แผ่นละ330 บาทขนาดเท่ากันเลย
ความหนา6 มิล
แต่ว่ากลัวเวลามันโดนความชื้นมันจะเกิด
ใช่ ไม่อาจเนี่ยมอดจะกินด้วย
ถ้าเอาแบบนี้
อีกอย่างหนึ่งร้านเราเป็นร้านปูนหมดแล้วไม่มีไม้แล้วเราเอาแบบนี้ดีกว่า
ไอ้แบบนี้เราตัด เราไม่ได้ใช้ยาวเนาะมันน่าจะแข็งแรงอยู่ที่บ้านเนาะ
อือฮึแข็งแรงอยู่แต่ถ้ากลัวหักก็เนี่ยแบบหนาเนี่ยแบบนี้แข็งแน่
นี่ ดูราคาก่อน
แต่ว่าต้องเช็คราคาก่อน
เช็คราคาก่อนให้
หมายถึงว่าถ้ากลัวหักอะนะเผื่อวางหนักๆวางอะไรอะตัวนี้ไม่หัก
เนาะได้เลยนะตัวนี้นี่
ตัวนี้ได้ความหนามันได้อยู่ประมาณ8 มิล
วางช้างทั้งชั้นทั้งชั้นก็ไม่หัก
ไม่หักยิ่งเราไปซอยอีกไม่หักเลยแข็งเลยตัวนี้
ยิ่งแข็งปึ๊กเลยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเช็คกันก่อนว่านะครับไอ้สว่างแสงมันอะ
แต่ถ้าตัวนี้หักแน่ตัวเล็กเนี่ย
โอ้ตัวนี้ <laughs> ไม่น่าไหวเนาะ
ใช่
ไม่น่าไหว
เอาขึ้นมันก็โก่งแล้วมันตัวเด็ก
แต่ว่า
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านหลุย
เอาไว้ไปทำชั้นนะฮะอันนี้คือจุดประสงค์ที่มา
อืม
มาซื้ออะไรอีกทีนี้
ซื้อ ไอตัวเนี้ยไว้ไปซอยไปทำชั้นวางของ
อื
ข้างๆร้านเลย
ม
ไอตัวไหน
เนี่ยแผ่น
สรุปคุณมาซื้อแผ่นเรียบบ่
เรียบ เดี๋ยวเราไปตัด
ซื้อแบบไหนแบบหนา
แบบบางก่อนดูราคาก่อน เท่าไหร่นะ
250
250จ้ะอันนู้นดิ
ถูกนะ
360
360
2360ตัวนี้ก็ได้นี่ มันอาจจะแข็งกว่าถ้าเรา
อันหนาปึ๊กเลยนะ
อืม
เพื่ออะไร
ตัวนี้6นี้ 8
เพื่อรับน้ำหนักสักหน่อยเผื่อวางของวางอะไร
เพราะว่าชั้นวางของมันน่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายเท่านั้นก็พอประหยัดหน่อยอันนี้แล้วแต่
เดี๋ยว
อืม
แนะนำ
คิดดู
ลองดูลองดู
เฉยๆว่าก่อนนะ
ครับผม
ช้างทั้งลัง
โอ้เยอะ
มันจะได้ไม่หักแต่อันนี้
เผื่อวางน้ำอัดลมอ่ะนะ
หนาจริงอันนี้น่าจะแบบ
อ่ะฮะ
โอ้
ได้
หรือว่าวางของเลยคนขึ้นไปก็ไม่หัก
ตัวเนี้ย ไม่หักแน่ตัวเนี้ย
ไม่หักใช่ไหม
พอราคาต่างกันประมาณ
แต่ว่าราคามันก็
100นึงประมาณ 100นึง
เพิ่มขึ้นอีก100เลยนะ
ใช่แต่ละแผ่นเราใช้ประมาณกี่แผ่นสองแผ่นบ่
2 แผ่น
สองแผ่นก็อาจจะเพิ่มขึ้น 200
มัน ไม่เอาเป็นแบบอันนี้บอก แบบที่เขาตัดอะไร
อ่ะมันบาง
ไม่เอามัน
มันไม่มีเนาะ
ไอ้นั้นก็ยังไม่ใช่ขนาดที่เราต้องการ
อ๋ออันนี้ไปตัดเอาเนาะ
อือฮึ
คือเบื้องต้นเนี่ยผมคิดไว้ว่า ผมจะไม่ได้เอากว้างขนาดนั้นนะเอาสักประมาณสัก20-30 เซน
อ่าไปซอยไปซอย
เนี่ย
น่า
ประมาณ
อีกทีนึง
จะได้
เนี้ย
ใช้ประมาณกี่แผ่นสองแผ่นบอก
เนาะ มันน่าจะแข็งอยู่เนาะเพราะเราไม่ได้ตัดยาวเนาะ
แข็งอยู่ ครับ
สองแผ่นก็พอแล้วมั้งหรือว่าสามบอก
น่าจะ 2 แผ่น
สองแผ่นนะ
เอาตัวนั้นก็ได้
ว่าดูแล้วน่าจะรอบร้านคุณเลยแผ่นหนึ่งนี่
ใช่นี่ประมาณนี้เนาะ
เผื่อ
หนึ่งชั้นแถวฝั่งหนึ่งเนี่ยจะได้1 ชั้น2 ชั้น3 ชั้น4 ชั้นโดยประมาณ
อือฮึ
เยอะและ
เยอะ
2 แผ่นเนาะ
สองแผ่นเหลือ
เอา2 แผ่นนี่แหละทางนั้นก็
ในอนาคตถ้าเกิดของอะไรมีเยอะมีค่อยมาทำใหม่ทำตรงกลาง
ครับ
เชลฟ์ของตรงกลางอันนี้
อันนั้น
เบื้องต้นคุณจะทำ
รอบ
รอบๆก่อน
รอบร้านไงผมจะเชื่อมเหล็กกับไอตัวที่เราซอยยิงไม้ฝาใช่ไหมื
อ ม
แล้วเราก็เหมือนหิ้งพระไง
ในอนาคตถ้าเกิดมีของเยอะ
ครับ
ทำชั้นที่สอง อันนี้คุณจะทำกี่ชั้น
ผมก็จะเป็นชั้นใครชั้นมันเลยประมาณ2-3 ชั้น
ซอยขึ้นเรื่อยๆ
สามชั้นบ่
เป็นขาใครขามันเลย
อ๋อสามชั้นเลยเหรอ
เชื่อมติดแล้วก็จะวางของ
เอานึกว่าคุณจะทำแบบอันเดียวแบบรอบร้าน
ไม่ฝั่งนี้3ฝั่งนี้3
ไม่บ่ โอเคเอา
แล้วส่วนตรงกลางเนี่ยอาจจะเป็นชั้นเป็นเชลฟ์ที่แบบ ที่เราหิ้วได้อะไรแบบนี้นะย้ายได้อะไรแบบนี้นะ
อื มครับ
อาจจะแบบซื้อเอาเนาะ
เราจะไม่ทำถาวรเพราะว่าเราเผื่อเราอยากย้ายอยากยกนู่นนี่อะไร
ลากไปลากมามีล้อเนาะ
อะไรแบบนั้น
เป็นไปได้
นะฮะ
โอเคเนาะ
สรุปคือเอาตัวนี้เนาะ
เอาตัวนี้แหละ
ความหนา 6มิล
เอาบอกเขายัง
น้องจ๋า2โอเค
ยัง
สองแผ่นอีโซเก
นะครับ 2แผ่นนะครับทุกท่าน
ขึ้นรถเลยไหม
เนี่ยเมื่อกี้ก็เราได้มาแล้วในส่วนของ แผ่นที่จะไปยิงประตูเนาะ
ยาว
อันนี้น่าจะเป็นประตูหลังตัวนี้สีชมพู
ก็เรามาซื้อแผ่น
แล้วก็อันนี้เป็นประตูด้านหน้านะฮะ สีเขียวเขียวเหนียวซับ
ก็ประมาณ 110 บาท
<coughs>
แต่ว่าจะเอาแบบ
ถ้าผมซื้อ2 แผ่นก็ประหยัดไปคนละ140 บาท
ไม่ต้องหนามากเพราะว่าหนาแบบเนี้ย
ก็ถือว่าใช้ได้นะ
มันน่าจะรับน้ำหนักได้เยอะอยู่
อือฮึ
เอาฟังแล้วอะไร
แต่ว่าราคาสูง
ศึกษากัน
ซึ่งจริงๆใช้ประมาณนี้ก็ได้
ใช่
ไม่ต้องว่า รับน้ำหนักอะไรได้เยอะหรอกเพราะว่าของส่วนใหญ่ก็ไม่มีของอะไรที่หนักมากมาย
อือฮึ
อีกอย่างเราตัดสั้นด้วยไง
เป็นขนมนมเนย
มันน่าจะไม่โกงไม่อะไร
ใช่ อะไรก็คือสรุปเอาแบบนี้นะทุกท่าน
เอานี้ก็พอเนาะเบื้องต้น
ครับผม
เดี๋ยวรอเขาเอาของขึ้นรถ
เดี๋ยวรอพนักงานยกขึ้นรถ
250ก็2แผ่น500นะครับก็ขอบคุณนะครับ
อ่ะก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ทีมงานที่สละเวลามา
พาพี่เอก
อุตส่าห์ข้ามจังหวัดมาซื้อถึง
มาซื้อของอีกร้านหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเมื่อกี้เราแวะอีกร้านหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น นะครับ นี่ก็ขับเลยมานิดนึงมาแวะซื้อสิ่งนี้ ก็ภารกิจวันนี้ก็น่าจะมีแค่2อย่างนี้เนาะเดี๋ยวกลับไปก็อาจจะได้ลุยงานกันต่อโอ้โหอันนี้ก็4 โมงเย็นละ ไม่รู้ว่าจะได้ <laughs> ทันหรือเปล่านะฮะวันนี้ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมกัน นะครับ
เอาตัวไหน
เดี๋ยว
มีแล้วเสียไป
บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ